พูดถูกไหม
ถูก
นุแฟนนุ่น
ถูก
นุ่นแฟนนุ
ถูก
นุ่นเป็นเพื่อนแนท
ใช่
แล้วแนทอยากมีหลานเนี่ยถูกไหม
ถูก ถูกไง
เออ
เพราะว่า ลูกข้าก็หลานแก
เออ ถูกไหม แล้วก็ แม่นาง แม่นางจ๋า น้องนุเนี่ย น้องนุเนี่ย เขาเป็นลูกเขยเราใช่ไหม น่ะ อะไรมันจะไปชัดกว่านี้วะ มึงอะบ้า เนี่ย
ไปถ่ายรูปมาน่าจะถ่ายรูปมา ฉันไม่ฟิลถ่ายรูป
เอาเนี้ยมีคนหนึ่งรู้
อันเนี้ย
อันเนี้ย
อ่ะ
อ่ะ อันเนี้ย พี่นุเนี่ย เขาเป็นแฟนพี่นุ่นใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมไอเนี้ยยังบอกว่าใช่เลย แล้วเนี่ยจะขอโทษนะครับ เนี่ยมันเป็นผู้หญิง
หนูเป็นเด็กผู้หญิง เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กนะทุกคน เหนื่อยวะ แต่ละมื้อแต่ละเด
ฮะ
แต่ละมื้อแต่ละเด
อ่ะ เชน พี่พูดคำตอบไปเนี้ยเชนคิดว่าถูกไหม พี่เนี่ยเป็นพี่ชายพี่นุ อ่ะถามว่า ตอบแค่ว่าใช่ไม่ใช่ในแต่ละข้อ
อืม
พี่เนี่ยพี่ชายพี่นุใช่ไหม
ใช่
พี่นุเนี่ยแฟนนุ่นใช่ไหม
ใช่
แล้วนุ่นน่ะแฟนนุไหม
ใช่
อ่าแล้วพี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่นุ่นใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่เนี่ยอยากมีหลานถูกไหม
ใช่
แล้วหลานพี่เนี่ยลูกใคร
ลูกพี่นุ่นเนี่ย
น่ะ ชอบปะ ชอบปะ ฮะ ยาย
จ้ะ
ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่ายายเป็นแนทเนี่ย แล้วมีคนดูเนี่ยเขามาชอบแนทเขาชอบในการแสดงของแนท แต่พอชอบการแสดงของแนท แต่ดันว่านุ ถ้ายายเป็นแนทอะยายจะรู้สึกไงกับคนที่ว่านุ
อย่าอยู่ใกล้ๆยายนะ
ทำไม
เดี๋ยวพี่โดนตบ
อ่ะเห็นไหม พูดถูกไหม
ถูก
นุแฟนนุ่น
ถูก
นุ่นแฟนนุ
ถูก
นุ่นเป็นเพื่อนแนท
ใช่
แล้วแนทอยากมีหลานเนี่ยถูกไหม
ถูก ถูกไง
เออ
เพราะว่า ลูกข้าก็หลานแก
เออ ถูกไหม แล้วก็ แม่นาง แม่นางจ๋า น้องนุเนี่ย น้องนุเนี่ย เขาเป็นลูกเขยเราใช่ไหม น่ะ อะไรมันจะไปชัดกว่านี้วะ มึงอะบ้า เนี่ย
ไปถ่ายรูปมาน่าจะไปถ่ายรูปมา ฉันไม่ฟิลถ่ายรูป
เอาเนี้ยมีคนหนึ่งรู้
อันเนี้ย
อันเนี้ย
อ่ะ
อ่ะ อันเนี้ย